เริ่มเริ่มเริ่มโอ้ย Closed beta กว่าจะได้เล่น close มาก ในที่สุดก็ได้เล่นแล้ว อ่ะเชอรี่เริ่ม ไปจ้า นี่แน่ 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 เออ โหโดนล้วง นางลูกพีชแรงมาก นางลูกพีชทำแรงมาก อืมนี่แน่เออ เออ เออ โอ้ยโอ้โหไล่ถึงบ้านเลยเหรอ เออเออเริ่มเริ่มเริ่มเอาคืนมัน ดันคืนดันคืน แค่แค่มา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  คือแบบ ล้วงฉ่ำเกินแล้วฉันวิ่งหนีไม่ทันไง ประเด็น โอ้ยเสียงแอบบัก นี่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  ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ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 โอ้ย โอ้ยอะไรอ่ะ ตัวละครคืออะไร ทำไมอย่างนั้นน่ะทำไมสนั่นอย่างนั้นน่ะบอมเน่ สลิบอมค่ะสลิบอมค่ะ จบนะ เน่สลิบอมค่ะสลิบอมค่ะ นี่ค่ะอุ้ยมันจะมาล้วงซะแล้วมันจะมาล้วงซะแล้วอ้าว อ้าว อ้าว โอ๊ยล็อกเจ็ด นางลูกเพจล็อกเจ็ด การบ้าน แล้วทำไมฉันเกิดตรงนี้เลยเนี่ย ล็อกเจ็ดมาก เออ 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 บึ้ม อ้าวไม่โดนวะ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ โอ๊ย อย่ามายุ่งกับฉันโอ๊ย อ้า ตัวละครแบบขาโก่งเกิน แล้วมันหนียากอะมันปิงอ่ะ อ้าวจบเลย จบเลย นะคะเออมีมิ้นหนึ่ง แต่ไม่มีแทงนะ สอง damage ไม่เจอนะไม่เจอนางลูกพีช เล่นต่อได้ แต่ว่าไม่มีคนยืนให้นะเนี่ย เราไม่มีตัวแทงอะสิ นี่แน่โยนโยนโยนระเบิด ลูกชิ้นปลาระเบิด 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 โหยิงสนั่นเลย ยิงสนั่นเลย นี่แน่ นี่แน่ลูกชิ้นปลาระเบิดบอม
전쟁 모두 소비합니다.
เออเออเออสนั่นสนั่น มิ้นฮิวให้หน่อยจ้า มิ้น ลอดลอดลอด ลอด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 เออนี่เห็นปะพอไม่มีลูกพีชปุ๊บคือช่ำเลย ยิงสนั่นชนะแล้ว ชนะแล้ว <laughs> ไม่มีลูกพีชปุ๊บชีวิตอยู่สบาย ขอตัว sup หนึ่งขอตัวแทงหนึ่ง ได้ไหม ขอมิ้นหนึ่งขอแทงหนึ่งขอมัดแลนอยากได้มัดแลน เพราะฉันรู้สึกว่ามัดแลนโกงมากตัวแทงอะ มัดแลนหนึ่งมิ้นหนึ่ง พอใจเลยหรือว่าจะค้างอีก เชอรี่สองเออเอาเหอะ เลิศ เลิศ อาจจะระเบิดบึ้มก็ได้นะ <laughs> อ่ามาดูมาดูมาดู ลูกชิ้นปลาระเบิดมาโอ้ยแล้วฉันงงอ่ะฉันคือตัวไหนฉันงงอ่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดมา นี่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 นางลูกเพชรนางลูกเพชร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดันไปดันไป นี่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 เออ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 เว้ยทำไมมันสองแลกหนึ่งวะ ถอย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 มาก่อนถอยมาก่อน มาละมาละโอ้ยฉันงงอ่ะฉันคือตัวไหนวะ ฉันงงอ่ะ ฉันงงอ่ะ <laughs> อะไรไม่รู้เนี่ยสนั่นหวั่นไหวอะ อะไรก็ไม่รู้สนั่นหวั่นไหว โอ้ยฉันงงอ่ะฉันสับสนน่ะ โอเคเออโอเคอันนี้ฉันฉันต้องจำตัวเองเอาไว้ให้ได้ ฉันมีฉันคนเดียวฉันฉันมีฉันคนเดียวฉันคือฉันคนเดียว ฉันคือฉันคนเดียวฉันคือฉันคนเดียว ฉันคือฉันคนเดียว <laughs> อ่ะดัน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  ฉันคือฉันคนเดียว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 เออเออ เออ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  เออแหลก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  โอ้ยคือมันลวงช่ำเลยตัวลูกพีด้า นอยว่ะอยากได้ตัวฮิวอ่ะ แล้วตัวฮิวมีมินคนเดียว ไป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  เล็งระเบิดดีๆบอมนี่ ความสวย ฉันมีฉันคนเดียวฉันมีฉันคนเดียว triple combo จ้า จบนะจบนะ เออเออ เออ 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 ฉันมีฉันคนเดียวฉันมีฉันคนเดียว เว้ยไม่โดนละ อืม เออ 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 โอ้ยคือมันแบบเป็น projectile แล้วมันโดนลวงตลอดเลยอ่ะ ไปดันไปดันไปดันเต่าไปดันเต่าอย่าไปฆ่ามัน เออเออดันเต่าถูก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 อย่าไปยุ่งกับมันไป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 มัน ไปดันเต่าอ้าจะไปยุ่งกับมันทำไมไปดันเต่าเซ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันไปดันเต่า เออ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 ยายเชอรี่ยายเชอรี่ ฉันเล็งดีๆก่อนฉันเล็งดีๆก่อน ปึ้ง อ้าว ฉันเกลียดอีตัวลูกพีดว่ะ เออเออเออยังไงยังไง รอก่อนไหมอะเพื่อน รอก่อนไหมอะ ฉันเกลียดอีตัวลูกพีดอะ เออ อ๋อเกลียดตัวลูกเพจอ้าว อ้าว แล้วตัวฝั่งเรามัน skill เด้งดึงกันสนั่นนะคือมันเล็ง skill ยากมากเลยอ่ะอ้อยแพ้สองตาแล้วเพราะอีลูกเพจเนี่ย มีแบนตัวละครไหม แบนทิ้งไปสิเนี่ยจะมีแทงอะไรอย่างงี้ไหม อ่ะไม่มี มี damage สามตัวไปเลยไม่ใช่สองตัวสามตัวไปเลย ฝั่งนู้นมี heal อยู่ แต่ว่าถ้าฝั่งเราแบบ โถม damage ก็น่าจะได้นะเพราะว่าซอสพริกอะเป็นตัวโกง ตอนแรกฉันคิดว่าชีปืนอาจจะโกงความจริงอะซอสพริกก็โกงกว่า นี่โยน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  แล้วคือฉันเล่นแบบปิงปิงด้วยไง มันก็แบบนะ ฉันต้องกะอนาคตนิดนึงอะ คิดเผื่ออนาคตลูกชิ้นปลาระเบิดบึ้ม เหมือนโยนไกลเกินก้อยนี่นะ ศัตรูหลบได้นะ ต้องแบบโยนใกล้ๆนิดนึงแต่ก็อย่าใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้เกิน อย่าไกลเกินอย่าใกล้เกินเวลาโยนอ่ะ นี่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 เห็นปะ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  คือแบบอย่าไกลเกินอย่าใกล้เกินโอ๊ย โดนฟอง แหมน้องเม้น เม้น ขอให้ลูกเพจมันเริ่มละ มันเริ่มละ มันเริ่มละ อีลูกเพจมันเริ่มละ นี่นะ เปิง ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ เออ เออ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 โอเคดันดันดันไปเซ่ดันเต่าไปเซ่ ไม่มีใครเอามาดันเต่าเลยอะ พี่มาช่วยหนูดันเต่าหน่อย นี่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 ลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิดปึ้ง พี่ช่วยหนูหน่อย พี่ เออยิงรัวยิงรัวถูกถูกถูก เออ ต้องมาช่วยกันอย่างนี้ถึงจะถูกต้องค่ะถึงจะถูกต้องถึงจะถูกต้อง ลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิด
구역 청소 시작하겠습니다.
ลูกชิ้นปลาระเบิด บึ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย หยุดนะ หยุดนะ อ๋อเออดันไปดันไป อย่าไปแคร์ นั่นแหละถูกถูกถูกอย่าไปแคร์ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยถูกต้องอย่าได้แคร์ดันไปถูกต้อง เออเออเออไม่ยอมหรอไม่ยอมไปกันบ้านหรอตุยนะตุยนะ ตุยนะตุยนะ ตุยนะขิดนะลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะเน่ชนะเลย ไม่ยอมมากันเต่าจบเลย เออเห็นป้าซอสพริกมันเป็นตัวที่แบบเล่นง่ายแล้วก็โกงอ่ะ เอ็ม วี พี ฉ่ำไปเลยสิฉันไม่ค่อยรู้ชีผีอ่ะแต่น่าจะไม่ใช่แทงนะ ฝั่งหนูก็มีผี
폭탄 맛 좀 볼래?
ไปค่ะ เริ่มเริ่มทำไมทุกคนเลือดเยอะจัง เลือดสามพันอัพกันหมดแล้วฉันเลือดสองพันอ่ะ นี่นี่นี่ลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิด โอ้ยฉันเกือบขีดอ่ะ ยังอยู่เลยอ่ะยังอยู่เลยลูกชิ้นปลาระเบิดอ่ะ โดดหนีค่ะโดดหนีค่ะโดดหนีค่ะนี่ นะ assassin สาวปะ โอ้ยทำไมมัน skill อะไรมันไกลจังอ่ะบูพายอ่ะ มันใช่เหรอเว้ยอะไรอ่ะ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  โยนยันอะไรมาใส่ฉันอ่ะ นางผีชีเป็นตัว damage เหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ น่ากลัวมากนางผีอ่ะ นี่แน่ลูกชิ้นปลาระเบิด โอ้ยมันแช่ฉันเลยเหรอโห ไม่ได้ลูกชิ้นปลาระเบิดเลิศๆเลยอะ แล้วฝั่งโน้นนะมันมีมินคอยฮิวอ่ะคือมันจึ้งอะดี เออเออเออเก็บได้อยู่ โอ้ยมันมันจึ้งอ่ะ มันจึ้งอ่ะดูดิ ดันซ้ำ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ฉันเอาคืนค่ะลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ เอาเซเอาเซ เนฉันดันเต่าคืนค่ะจบนะจบนะ นี่แน่ลูกชิ้นปลาระเบิดเบิ่ม โอ้ยเอาอีกละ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  เอาอีกละเอาอีกละ โยนยันใส่ฉันอีกละ โอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปเขต โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออเออเออ เออ เออ นี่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 โอ้โหหิวช่ำ เนี่ยการมี support มันจึ้งนะเว้ยแต่บูพายทำไม skill มันกว้างจัง เออเออลดลดลดบูพายเริ่มโชว์ความสวย โอเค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 นั่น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 นางมิ้นนางมิ้นเออโอเค เก็บได้อยู่เก็บได้อยู่ ดันไปดันไปดันไป คุณพี่อย่าเดินถอย เออ นี่นี่นี่เข้ามาเซเข้ามาเซเข้ามาเซ ดันไปค่ะอย่าไปถอย อย่าไปยอมมันอย่าไปยอมมันดันไปดันไป โอ้ยโอ้ยลูกชิ้นปลาระเบิดโห โห ปลาวาฬระเบิดโห ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะบึ้งไม่รู้โดนหรือเปล่า แต่ขิดแล้ว อ้าวพี่มาช่วยหน่อยไหวไปนะ โอ้โห เข้าไปเลยเหรอ หนึ่งคนแบบมั่นๆเข้าไปเลยเชิด นี่แน่นี่แน่ลูกชิ้นปลาระเบิดนี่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 ความจึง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 นี่นี่นี่ความจึงความจึงเออเอาเสเอาเสเอาเส เว้ย โยนปลาวานมาเลยเหรอ โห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 ได้ได้นางมิ้นนางมิ้น นี่นี่นี่เอาเอาไปเอาไปเอาลูกชิ้นปลาระเบิดไปกินลูกชิ้นปลาระเบิดโอ้ยมันโยนอะไรมาอีกแล้วนี่เอาไปกินค่ะเอาไปกินค่ะ ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ โดดหนีค่ะลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะบอม เอาไปเซเอาไปกินเซเอาไปกินเซเอาไปกินเซเออนั่นแหละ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  อ่ะ โอ้โหนางมิ้น โอ้ยเกมตึงอะเกมตึงอะ ได้ปะได้ปะชนะปะ อาเมริกา ชนะ มัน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  เลิศเลิศเลิศ
마 부사의 비밀을 조심 해.
นี่นะคะ เอ็ม วี พี Hottest Cookie เออเออเลิศเลิศผีฆ่าไปศูนย์ลูกชิ้นปลาระเบิดมันมากคือเล่นเชอรี่อ่ะขออย่าเจอลูกพีชคือจบเจอไหม ไม่เจอลูกคุณหนู นะคะ ได้แล้วมีคนยืนให้ด้วยแต่ตัวผีนี่คือแบบ ออกแนวแบบล้วงๆอยู่ปะ คล้ายๆ assassin ปะ เอาไปไปไปมีคนยืนให้เรานะคะ เราก็โยนไปเลยค่ะ โยนไปเลยโยนไปเลยโยนไปเลยนี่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  นี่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  มีคนยืนให้จ้า เก็บการ์ดก่อน เดี๋ยวฉันจะกดตัวใหญ่นะ แล้วฉันก็จะโอ้ระเบิด บึ้มโห สนั่น สนั่น เอาไปเลย นี่ สนั่นมาก เออเออล้วงถึงบ้านเลยนี่ล้วงถึงบ้านล้วงถึงบ้านอ้าวชนะเลย พี่ดอก จัดใหญ่เกิน เล่นถึงนาทียังอ่ะ ถามหน่อย อันนี้คือเล่นถึงนาทียัง งงมากแล้ว เอ็ม วี พี ไปเลยตัวใหญ่เมื่อกี้และนี่นะคะก็คือการเล่นน้องเชอรี่นะคะแบลมากก็ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้า ไม่ปิงเนี่ยจะเล่นได้พริ้วกว่านี้นะตอนนี้ก็เล่นได้เท่านี้แหละประมาณนี้และนี่ก็คือโค้ดที่จะมาแจกให้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ต้องไปละจ้าบาย